เส้นทางนี้แม้ว่าฝันมันจะเลือนลางและมันคงง่ายที่ยอมแพ้ไปตัวตนของเราไม่ได้ฝังลึกลงในใจไม่มีวันที่มันจะเปลี่ยนไป
กราบสวัสดีเพื่อนชาวเกมเมอร์ที่เคารพรักทุกท่านวันนี้คุณอยู่กับผมในเกม SD Gundam Capsule Fighter Online อีกแล้วนะครับผม ซึ่งวันนี้ผมนะเราก็อยู่กับตัวละคร rank Double S นะผม หรือก็คือ เอส เอส นั่นแหละ นั่นก็คือตัวของ Crossbone Gundam X วัน Custom Sky Head นะผมนะ เออ Skull Head นั่นเอง พูดผิดไปหน่อย <laughs> ก็ตัวละครตัวนี้ผมนะ ก็เรียกว่ามันมีอยู่ สอง โหมดผม ซึ่งน่าสนใจมากก็คือโหมดแรกเนี่ยเขาจะมี Peacock Smasher ผมนะ แล้วก็อันที่สองเนี่ยรู้สึกว่าจะเน้นการโจมตีแบบประชิดแบบจ๋าๆเลยนะผมนะ และสีที่คนเห็นในตอนนี้ก็คือเป็นสีที่ผม custom ขึ้นมาเพื่อมันดูสดใสนะ แล้วก็ลงเคียงเงาประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์นะผม ก็ถือว่าใช้ได้อยู่ เออ ก็ก็สวยจัดอยู่นะ ประมาณนั้น อ่ะ เรามาดู skill แล้วก็อาวุธของอ่า Crossbone Gundam X วัน Custom Skull Head กันดีกว่านะผมนะ เริ่มต้นที่ skill ของผมก็เป็น buff ผมนะ ซึ่งหาก เอช พี ของเราเนี่ยต่ำกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์เนี่ย มันจะเพิ่มพลังโจมตีแล้วก็เพิ่มความคล่องตัวให้กับ unit ผม ที่สำคัญก็คือรู้สึกว่ามันจะเพิ่มระยะการโจมตีของอาวุธด้วยนะ ไม่แน่ใจว่าจะเป็นอาวุธที่ สาม หรือเปล่าที่คล้ายๆกับพวกอ่าเป็นแส้กระแสฟ้าผมนะถ้าจำไม่ผิด แล้วก็ skill ที่ สองผมนะ เมื่อ เอช พี ต่ำกว่า หกสิบเปอร์เซ็นต์เนี่ย จะเพิ่มความป้องอ่าเรื่องของความคล่องตัว แล้วก็พลังโจมตีแบบสูงสุดโอ้โหนะ อันนี้น่าจะเป็นแบบเต็ม max เลย ที่สำคัญก็คือเลือกยังฟื้นเรื่องของอัตราการฟื้นฟูผมนะ ไม่แน่ใจว่าฟื้นฟูนี่มันจะได้รับผลของแบร์อาไกหรือเปล่านะ อันนี้ไม่แน่ใจจริงๆ แล้วก็ท่าไม้ตายในโหมดนี้ผมนะจะเป็นท่าไม้ตายแบบเป้าเดี่ยวผม ก็คือ skill เข้าฉากนั่นเอง อาวุธของผมนะ ในโหมดแรกเนี่ยก็จะมี beam saber ขนาดใหญ่ผมนะในเป็นอันนี้นะ แล้วก็อ่า Peacock Smasher ผมนะ เป็น beam ยิงกระจายเอง แล้วก็ตัวของอ่าแส้ผมนะเป็นแส้กระแสฟ้า รู้สึกว่าท่านี้มันน่าจะชะงักคู่ต่อสู้ได้ผมนะ ต้องไปลองดูก่อนตัวนี้ โอเค เรามาดูในโหมดที่สองกันบ้างผมนะ ในโหมดที่สองเนี่ย ก็จะมีดาบขนาดใหญ่เหมือนเดิมผมนะ อันนี้ แล้วก็มีคล้ายๆกับพวกบูมเมอแรงผมนะ น่าจะเป็น อ่า ไอ้ dagger อะ dagger ที่ปาผมนะ คิดว่าในเป็นอันนั้นมีดสั้นนะผม ส่วนนี้เป็นตะขอจับผมนะไทยสามเนี่ย ก็ระยะของตะขอกับ dagger เนี่ยจะเป็นระยะกลางผมนะ ส่วน beam saber ก็ระยะประชิดนั่นเอง อันนี้ก็เหมือนกันผม จะมี beam saber กับอ่าเป็นแส้นะ ตรงเนี้ยที่เป็นระยะประชิด ส่วนบีอ่า Peacock Smasher จะเป็นการโจมตีระยะกลางของผมนะ ก็ถือว่าใช้ได้อยู่ แล้วก็ในส่วนของท่าไม้ตายเนี่ยเป็นเป้าเดี่ยวทั้งคู่เลย โอเคผมนะ เรามาดู skill แล้วก็ movement ของเจ้า Crossbone Gundam X วัน Custom Skull Head กันดีกว่าผมนะ เริ่มต้นจากการเคลื่อนไหวผม ก็ถือว่าไม่ธรรมดานะ โมเดล movement นี่ทำออกมาค่อนข้างดีผมนะ มาดูการฟันของอาวุธปกติผม นี่ คือจังหวะการฟันเนี่ย ถ้าสังเกตดูผมนะ มันจะมีแตกบ้างไม่แตกบ้างผมนะ ผมไม่แน่ใจนะ แต่คิดว่า skill นี่มันคือสามารถฟันศัตรูที่อยู่ต่ำกว่าเราได้ผมนะ ก็ถือว่ารุนแรงใช้ได้ผม โอเค มาดูการยิง Peacock Smasher กันบ้างผมนะ ยิงออกไปนอกแบบเลย อ่า เป็นการยิงแบบกระจายผมนะ แล้ว beam ที่คุณเห็นเนี่ยก็คือเป็น beam สีเขียวด้วยผม <laughs> ไม่รู้เหมือนกันนะสีเขียวสีเหลืองแล้วก็สีชมพูมันต่างกันอย่างไร แต่ที่เนี่ยคือใน skill นี้เนี่ย มันยิงได้สามครั้งผมนะนี่ ยิงสามครั้งปุ๊บแล้วมันก็จะ reload ผมนะ ประมาณนั้นเลย อ่ามาดู skill ที่สามผมนะ อันนี้เป็นแส้ในการโจมตีผมนะ ลองปาดูสิ อ่า ก็ถือว่าใช้ได้นะ แล้วก็ reload ค่อนข้างนานผมนะ เดี๋ยวลองไปลองกับอ่า จี เอ็น เอ็กซ์ ดูผมนะว่ามันจะขนาดไหน โอเค จี เอ็น เอ็กซ์ มาแล้วผมนะ ลองใช้อ่าท่าที่สามดูก่อนนะแส้ดูสิ อ๋อ เวลาเราใช้ไปแล้วเนี่ยศัตรูที่โดนเนี่ยจะติด buff ด้วยผมนะ buff ที่ไม่สามารถที่จะโจมตีอาวุธระยะกลางได้ผมนะ ที่ดูเมื่อกี้ Peacock Smasher ผมนะ ก็ถือว่าใช้ได้ผมนะสำหรับคนที่ยิงไม่แม่นเนี่ย มันอย่างน้อยก็โอกาสโดนก็ค่อนข้างสูงแหละผมนะ ประมาณนั้น โอเค ดูการฟันบ้างผมนะ เมื่อกี้ผมฟันติดเกาะผมนะ แต่ว่าศัตรูก็ตายอยู่ เออ โอ้ฟันเนี่ยมันก็ค่อนข้างโอเคแล้วนะเนี่ย โอเค เรามาดูท่าไม้ตายบ้างผมนะ ในโหมดแรก ไอ้พวกนั้นมันหนีไปหมด
一撃必殺攻撃でお願いします。
โอ้มันเป็นการ combo เรื่องของยุทธปกรณ์ของอ่าโคโบน เอ็กซ์ วัน มีผมนะ ก็ถือว่าใช้ได้ผม มาเรามาดูในโหมดที่สองของโคโบน เอ็กซ์ วัน Custom Skull Head กันดีกว่าผมนะ ดูซิกด R ปุ๊บแล้วผมนะ ตอนนี้เราทิ้งเรื่องของ Peacock Smasher ไว้ผมนะ สามารถเปลี่ยนโหมดกลับคืนมาได้นะ ก็ถือว่าสะดวกสบายมากขึ้นผม โอเค เรื่องการเคลื่อนไหวก็เหมือนเดิมผมนะ เรามาดูการฟันดีกว่านะ โชะโชะโอ้รู้สึกการฟันจะมีอะไรแปลกๆด้วยผมนะ จังหวะที่สองเมื่อกี้ผมรู้สึกว่ามันจะเป็นการฟันแบบซอยๆนะผมนะ เดี๋ยวดูสิ เออเนี่ยจังหวะที่จังหวะที่สามผมนะ สองไม่เท่าไหร่เนี่ยจังหวะที่สามเนี่ย มันเหมือนครับว่าอ่าเอาลูกขึ้นมาบล็อกผมนะแล้วก็ฟัน ก็ถือว่าเท่นะ มาดู beam dagger ผมนะเป็นการปา dagger ผมนะปาได้ทีเดียวผมนะแล้ว reload เลย เออ อันนี้ก็เป็นตะขอจับผมนะ skill สามที่ออกมาจากกระโปรงของกันดั้มไหมโอเค เดี๋ยวไปลองกับ monster ดูผมนะว่าจะขนาดไหน ดูสิการฟันปกติ อันนี้ฟันติดกาดแต่ไม่ตายผมนะแต่เมื่อกี้ฟันติดตาดแล้วตายนะในโหมดแรกอ่ะเออ โชว์เขาให้สเต็ปใส่อีกเออหมูไม่ธรรมดา เฮ้ยโชว์โอเค มาฝูงที่สองโหมาแล้วผมนะลอง Beam Dagger ดิ Beam Dagger นี่ก็คือเป็น damage เฉยๆผมนะไม่มีติด slow หรืออะไรพวกนั้นผม เห็นไหม ต่อไปลองดูแบบตะขอดูสิเออเช็คตะขอดีกว่า ตะขอจับ อ่าเป็นการดึงขึ้นมาแล้วก็ติด slow ผมนะก็คล้ายๆกับพวกนาตาคุนั่นเอง โอเคเรามาดูถ้าไม่ตายกันบ้างผมนะตัวนี้น่าจะได้นะ
これは一発逆転の策です。
โอ้อันนี้เท่ผมนะฉากจบมันค่อนข้างจะเท่นะแต่ว่าตอนที่ใช้ถ้าไม่ตายเมื่อกี้สังเกตก็คือเขาจะใช้โล่ในการพุ่งโจมตีผมนะแล้วก็ปิดท้ายด้วยดาบ beam saber เองก็ถือว่าสวยงามผมใช้ได้เลยทีเดียว โอเคผมนะก็เป็นไงบ้างครับสำหรับ Crossbone Gundam X วัน Custom Skull Head นะผมเป็นยังไงเออก็ตัวละครที่นำมาฝากในวันนี้ก็ถือว่าค่อนข้างจะออกยากนะเพราะเป็นระดับ Double S แต่แต่ด้วยอ่าเรียกว่าอาวุธที่เขามีแล้วก็อ่าเรียกว่าไงดีมันค่อนข้างจะดีนะซึ่งมันสามารถป่วนคู่ต่อสู้ได้ผมนะโดยเฉพาะโหมดที่สองเนี่ย อ่าเรื่องของตาขอเนี่ยมันคล้ายๆกับพวกนาตาคุที่ดึงศัตรูมาแถมไม่พอเนี่ยมันติด slow ด้วยผมนี่มันค่อนข้างดีนะคือศัตรูจะหนีออกไปยากไงยกเว้นดึงมาแล้วก็โดนท่าไม่ตายนั่นก็อีกเรื่องหนึ่งของผมนะโอเคสำหรับวันนี้ก็คงไม่ได้จะฝากนะแล้วก็ตัวละครตัวนี้อยากจะบอกว่าอ่ามันหาได้จากตู้เจ็ดสิบเก้าผมนะก็ลองลองไปสุ่มดูผมวันนี้ก็คงไม่ได้จะฝากนะก็ขอบคุณทุกคนครับที่ติดตามรับชมนะไว้เจอกันใหม่นะครับต่อไปวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนผมบ๊ายบายจุ๊บๆ
ความรักที่เรามีอยู่ ส่องประกายสาดไปที่ฟ้าฟ้าไกลโลกที่เจอตอนนี้แม้ว่ามันเลวร้าย ก็จะทลายลงไปด้วยรักที่เรามี